สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณครับวันนี้จะนำเสนอสมเด็จ ทองนพเก้านะครับที่เคยเกริ่นนำไว้นะครับในช่วงก่อนๆคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือ ทองนพเก้านะครับนี่ที่บอกมีเม็ดทองเก้าเม็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะนะ อันนี้ก็คือทองนพเก้านะเป็นหนึ่งในตระกูลสมเด็จทองทั้งหลายนะอันประกอบด้วยทองนพคุณทองพันช่าง ทองนพเก้านะครับแล้วก็ทองนพรัตน์นะครับอันนี้คือทองนพเก้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีนอกจากมีเม็ดทองฝาบาทแล้วนะครับก็ยังมี เส้นทองนะโรย บางๆอีกด้วยนะครับจะสังเกตดูว่าถ้าเป็นทองพันช่างนี่จะโรยหนานะครับเดี๋ยวเรามาซ้อนกล้องดูนะครับ เนื้อสีฟ้านะครับอันนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเพิ่งค้นเจอแหมเสียเสียดายบิ่นไปหน่อยนะฮะตรงมุมบนซ้ายแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นพระแท้บิ่นยังไงก็พุทธคุณไม่ได้ถดถอยลงนะครับ อันนี้ก็ จะให้ชมใกล้ๆนะครับอันนี้นะครับ ก็คือสมเด็จทองนพเก้านะเนื้อสีฟ้าสวยงามเลยทีเดียว นะครับ มีทองเก้าเม็ด นะครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ ก็คือมีเส้นทองบางๆนะคือเนี่ยถ้าไม่มีเม็ดทองเก้าเม็ดเนี่ยจะจัดอยู่ในสมเด็จ น่าจะ <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อจัดอยู่ในทองพันช่างนะครับวิธีสังเกต ทองพันช่างกับทองนพคุณก็คือทองพันช่างเนี่ยจะโรยทองเป็นลักษณะเป็นแถบอย่างเงี้ยนะครับเป็นเส้นแถบลงมาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยสังเกตดู แนวทองด้านซ้ายเป็นอย่างนี้แนวทองด้านขวาเป็นอย่างนี้นะเป็นแถบส่วนทองนพคุณจะโรยสเปะสปะเลยแต่บางนะครับอันนี้ถ้าไม่มีเม็ดทองก็จัดอยู่ในตระกูลทองพันช่างนะครับเช่นเคยนะครับใครว่า อาจารย์หนุ่มโชว์ผ้าเก๊นะครับ คุณอย่าพูดแต่ปากนะครับคุณกล้ามาพิสูจน์การแตะถ่ายพุทธคุณกับผมด้วยนะครับคุณจะได้ไม่บาปนะไม่ผิดหรือไม่โดนอะไรบางอย่างที่ผมบอกอะนะครับ <laughs> ถ้า อ่านะฮะก็มารับสัมผัสการแตะถ่ายพุทธคุณได้ตัวด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าสมเด็จแท้เนี่ยมีพุทธคุณแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจะทรงคุณค่าขนาดไหนคุณลองนึกดูที่มีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วเป็นสมเด็จที่ผ่านการปลุกเสกจากมือสมเด็จโตจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าสมเด็จแบบเนี้ยนะไม่ได้มีเยอะแล้วก็ไม่ได้ถูกบันทึกในตำราตำหนิเซียนที่ผมบอกไงอยู่ในสกุลวังหลังในยุครอสี่เนี่ยชาวบ้านธรรมดาไม่กล้ามาใส่คอไม่กล้าทำเก๊นะครับแต่ของเก๊มีนะฮะเดี๋ยววันหน้าจะโชว์ให้ดูนะครับเป็นเนื้อขาวเป็นของเก๊ที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับอ่าไม่ใช่เก๊เก่าเพราะนั้นดังนั้นสมเด็จในสกุลวังหน้าวังหลังเนี่ยจะไม่มีเก่า